สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ได้กลิ่นอะไรมาไพศาลจี้หยุดคิดเรื่องยุบพรรคการเมือง วันที่ 1 สิงหาคม 2566 นายไพศาล พืชมงคลนักกฎหมาย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ไพศาล พืชมงคลระบุว่า ความคิดเรื่องการยุบพรรคการเมือง คือการล้มละลายทางการเมืองของประเทศ เพราะได้ทำลายกฎหมาย ทำลายกระบวนการยุติธรรม และทำลายการบริหารราชการแผ่นดินจนยับเยิน เริ่มตั้งแต่ยุบพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน และอีก10 กว่าพรรคที่ผ่านมา จนถึงพรรคอนาคตใหม่ ผลคือไม่สามารถหยุดยั้งความเติบโตทางการเมือง ของประชาชนและพรรคการเมืองที่ถูกยุบได้เลย แต่กลับทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และระบอบนิติรัฐของประเทศจนย่อยยับ ถึงวันนี้กำลังกระทบอย่างรุนแรงถึงโครงสร้างการปกครองแผ่นดิน จะเดินหน้าทำลายบ้านเมืองต่อไปก็ลองดู แล้ววันหนึ่ง ซึ่งคงอีกไม่นานนัก จะได้เห็นว่าอำนาจอธิปไตยของปวงชนนั้นเป็นอย่างไร จงหยุดหมาไว้ที่ริมผาเสียเถิด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ